สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอครับ เมืองไทยมีดีพอขออย่ากังวล เมื่อบริษัท Apple เจ้าของ iPhone ทำคลิปเสนอเรื่องราวของเมืองไทย ที่ดูเหมือนประเทศที่ยังไม่เจริญหลายๆเรื่อง ตั้งแต่สนามบินโรงแรมที่พักยานพาหนะสำหรับเดินทาง ที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่พอใจและพากันออกมาด่า Apple กันเสียศาสตร์เสียเทเสีย หลายคนใช้ถ้อยคำด่า Apple ที่ค่อนข้างจะรุนแรง หลายคนประกาศที่จะเลิกใช้ iPhone ไปเลย บอกว่าจะไปใช้ Samsung หรือโทรศัพท์ของจีนไปเลย เรื่องนี้จริงๆแล้ว เราสามารถทำใจร่มๆได้ ด้วยความพยายามเข้าใจภาษาภาพยนตร์และใช้อารมณ์ขันเล็กน้อยในการพิจารณา เพราะในภาพที่อาจจะทำให้ประเทศไทยดูด้อยพัฒนา ก็มีหลายๆเรื่องในภาพยนตร์ดังกล่าวนั้น ที่แสดงให้เห็นความมีดีของประเทศไทยในหลายๆด้าน จะบอกว่าคลิปภาพยนตร์ดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสื่อสารด้านซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยก็ไม่ผิดนะ เพราะในคลิปภาพยนตร์ดังกล่าวนั้นได้แสดงให้เห็นทรัพยากรทุนที่เป็นสาระของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ประการแรก เราอาจจะไม่พอใจที่เขานำเสนอภาพของการด้อยพัฒนาของประเทศไทยหลายๆเรื่อง แต่เราลองคิดดูให้ดีว่า ภาพที่เขานำเสนอนั้นมีอยู่จริงในประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าหากเราพิจารณาด้วยความเป็นธรรมก็มีอยู่จริง แต่เราก็มีความเจริญที่พัฒนาแล้วในด้านเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสนามบินที่ทันสมัยโดดเด่นในระดับต้นๆของประเทศ โรงแรมสี่ดาวห้าดาวที่สวยงามสะอาดสะอ้าน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่ทันสมัยไม่แพ้ชาติใดๆในโลก รวมทั้งยานพาหนะที่เป็นขนส่งมวลชนของเรา ทั้งรถไฟ รถเมล์ รถแท็กซี่ที่ดูดีและทันสมัย ถ้าจะว่าไปของเราดูดีกว่าในหลายๆเมืองที่มีความเจริญระดับแนวหน้าของโลกด้วยซ้ำ ประการที่สอง แม้ว่าคลิปดังกล่าวจะนำเสนอภาพของความไม่พัฒนาในบางเรื่อง แต่สิ่งที่ผู้ชมคลิปนี้จะได้เห็นก็คืออาหารไทยและนิสัยใจคอของคนไทย ทั้งสองเรื่องนี้เป็นทรัพยากรทุนที่สำคัญสำหรับการดำเนินยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ผู้คนจะได้เห็นความน่ากินและความหลากหลายของอาหารไทย ผู้คนจะได้เห็นว่าคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรี เป็นมิตรกับผู้มาเยือน และมีความพยายามที่จะตอบสนองความต้องการของผู้มาติดต่อค้าขาย สิ่งที่คนในชาติอื่นทำให้พวกเขาไม่ได้ แต่เมื่อมาติดต่อกับนักธุรกิจไทย สิ่งที่ชาติอื่นทำให้พวกเขาผิดหวัง พวกเขาจะสมหวังเมื่อติดต่อทำธุรกิจกับคนไทย แบบนี้ย่อมเป็นยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี ประการที่สาม แม้บางคนอาจจะไม่สบายใจ ที่ได้เห็นเรื่องราวของความไม่เจริญในด้านต่างๆ แต่หากเรามองในแง่ดี คลิปนี้ได้แสดงให้เห็นว่า ในประเทศไทยยังมีที่พัก ยานพาหนะในการเดินทางไปไหนมาไหน และอาหารราคาประหยัดที่รองรับนักท่องเที่ยวทุกระดับรายได้ ทำให้คนที่ต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างประหยัดมองว่า ประเทศไทยคือประเทศเป้าหมายสำหรับการท่องเที่ยว ที่พวกเขาพอที่จะเดินทางมาเยือนได้ โดยไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป ทำให้ฐานของนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของการท่องเที่ยวสำหรับประเทศไทย มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แม้ว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายในการมาเยือนประเทศไทย แต่เมื่อมีนักท่องเที่ยวมามากขึ้น จะใช้เงินมากใช้เงินน้อย เราก็ได้เงินเพิ่มมากขึ้น โบราณว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ก็สามารถมีจำนวนมากเป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกัน คลิปดังกล่าวนี้แม้ว่าเป็นการทำเป็นสารคดีแฝงโฆษณา มันก็ทำให้เราเห็นว่าการพัฒนาด้านโทรคมนาคมของประเทศไทยไม่ได้ด้อยพัฒนาเลย เพราะคนไทยในบริบทที่พวกเขานำเสนอนั้น ก็มีการใช้ iPhone ซึ่งก็ตรงกับความเป็นจริง ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีโทรคมนาคมระดับ ห้าจี ในระดับต้นๆของโลก มีคนที่ทำธุรกรรมออนไลน์ระดับต้นๆของโลก โดยเฉพาะการจ่ายเงินแบบคือการไม่ใช้เงินสด การซื้อขายสินค้าออนไลน์แบบ อีคอมเมิร์ซ ประเทศไทยเราใช้เทคโนโลยีทางการเงินอันดับต้นๆของโลก และคนไทยก็มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลไม่แพ้ใครในโลก ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่แพ้ใครในการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิตอล ทั้งในการใช้ชีวิตประจำวันและการทำธุรกรรมทางธุรกิจ อีกประการหนึ่ง เราไม่ต้องกังวลว่า ผู้คนที่ได้ดูคลิปนี้จะรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับประเทศไทย ทั้งนี้เพราะว่าคลิปดังกล่าวนี้ไม่ใช่ข่าวสารเพียงชิ้นเดียวที่เกี่ยวกับประเทศไทย และ Apple ก็ไม่ได้ผูกขาดช่องทางการสื่อสาร ที่จะทำให้ผู้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยผ่านคลิปนี้เท่านั้น เรายังมีคลิปอื่นๆอีกเป็นหมื่นเป็นแสนที่พูดถึงประเทศไทยว่าเป็นประเทศพัฒนา เป็นประเทศที่มีความเจริญ มีโรงแรมที่ดีสวยงามทันสมัย มีสนามบินที่พัฒนาล้ำหน้าหลายประเทศในยุโรปและอเมริกา มีอาหารดีๆ มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและน่าสนใจ และคลิปเหล่านี้หลายครั้งนำเสนอโดยคนดังทั้งวงการการเมือง วงการบันเทิง วงการกีฬา และคลิปเหล่านี้ก็เป็นคลิปที่มีอิทธิพลในการจูงใจให้คนชื่นชมประเทศไทย และอยากมาเยือนประเทศไทย อยากมาลงทุนในประเทศไทย นับว่าเป็นชิ้นงานที่ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ถ้าหากพวกเราด่าผลงานชิ้นนี้กันมากๆ กองถ่ายทำภาพยนตร์ ละคร และสารคดี เขาอาจจะต้องคิดพิจารณากันใหม่ว่า จะมาถ่ายทำภายในประเทศไทยหรือไม่ เวลานี้เรากำลังเสนอพัทยาให้ยูเนสโกประกาศให้พัทยาเป็น Creative City ด้านการถ่ายทำภาพยนตร์ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ยูเนสโกอาจจะปฏิเสธข้อเสนอของเราก็ได้ และถ้าหากกองถ่ายทำภาพยนตร์เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยน้อยลง เราจะสูญเสียมหาศาล ทั้งเม็ดเงินที่จะเข้ามาในประเทศ โอกาสของคนทำงานที่จะได้ทำงานกับกองถ่ายทำภาพยนตร์ของต่างชาติ และการได้ผลงานด้านบันเทิงเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย เราจะหวังว่าจะต้องมีแต่ภาพยนตร์และสารคดีนำเสนอแต่แง่มุมที่ดีเท่านั้นคงไม่ได้ เพราะในความเป็นจริง เราก็มีด้านมืดอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ภาพยนตร์และสารคดีต่างๆ เขาก็ต้องการนำเสนอทั้งสองด้าน อย่ากังวลให้มากนัก แค่คลิปเดียวคงไม่สามารถทำลายศักยภาพของเมืองท่องเที่ยว และเมืองน่าลงทุนของประเทศไทยได้หรอกนะ เชื่อเถอะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดรเสรีวงศ์มณฑา มานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ